สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้ความจริงแล้ว ขอโทษน้องสาว ครอบครัวกลับมาคืนดีเหมือนเดิม นก อุษณีย์ ขอโทษน้องสาว ครอบครัวกลับมาคืนดีเหมือนเดิม เป็นอีกหนึ่งสาวที่ได้มีเรื่องราวเข้ามาในชีวิตอย่างมาก หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าน้องสาวของนักแสดงนก อุษณีย์ได้เดินทางไปหาหมอปลา เพราะสงสัยว่าพี่สาวอาจถูกอดีตผู้จัดการดาราที่มีคดีด้วยการทำของใส่ โดยบอกว่านักแสดงสาวตัดขาดครอบครัวไม่ติดต่อตั้งแต่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสี่ ขณะนั้นนก อุษณีย์ออกมาชี้แจงเนื่องจากโควิด เลยทำให้ต้องยกกองละคร เธอได้มีโอกาสเดินทางทำบุญต่างจังหวัดกับกลุ่มเพื่อน ติดต่อกับครอบครัวอยู่ตลอด ไม่ได้ขาดการติดต่อแต่อย่างใด ยืนยันว่าไม่ได้โดนทำของใส่แน่นอน ล่าสุดนกโพสต์ภาพตัวเองพร้อมด้วยน้องสาวผ่านอินสตาแกรม เขียนข้อความขอโทษครอบครัวกับเรื่องร้ายๆที่ผ่านมา ในวันที่รู้ความจริง ในวันที่เข้าใจกัน เมื่อเราได้คนที่เรารักที่สุดกลับคืนมา ขอโทษด้วยสำหรับสิ่งร้ายๆที่ผ่านมาครอบครัวหลังจากที่นกได้โพสต์ภาพดังกล่าว แฟนๆหลายคนก็ติดตามต่างส่งอีโมจิรูปหัวใจเป็นจำนวนมาก พร้อมเขียนว่าดีใจที่ได้เห็นภาพนี้อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ